สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่วังกวางลานวังกวาง ที่วังกวางนะครับ
กะเพราหมูชิ้นไข่ดาวค่ะ
แล้วก็มาสั่งร้านอาหารโตโต้สโต89นี่นะครับ ผมก็นี่เลยเล่นเซเล็กน้ำไก่
น้ำไก่ตุ๋นค่ะ
ไก่ตุ๋น นี่หน้าตาแม่ค้านะครับ น้ำร้อนมาก
ร้อนมาก
เสิร์ฟแล้วครับ เสิร์ฟแล้วครับ
ได้เลยค่ะ
เฮ้ย ของไอ้น่ากินว่ะ
แม่น่ากินไหม
น่ากินด้วย ไม่หิวเลย ไม่หิวเลย ไอ้ไม่หิวเลย
ไม่หิวไม่หิว
ขอน้ำเยอะหน่อย
เยอะนะคะ
ครับ
ได้เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวลองชิม ร้านโตโต้ก่อนว่ารสชาติเด็ดขนาดไหน
ขึ้นชื่อเลยค่ะ